ยินดีต้อนรับคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี คณะทำงานจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี และศึกษานิเทศก์จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่งทุกท่าน ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านชีทวน ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งเจ็ดสาม หมู่ สอง ตำบลชีทวน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายชาตรีสุทวีเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านชีทวนเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบ คน ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน โรงเรียนบ้านชีทวน อยู่เครือข่ายสถานศึกษาที่ สิบห้า เขื่องใน แปด ชีทวนหัวดอน ทางโรงเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ซึ่งมีจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปด คน มีอาคารอำนวยการจำนวนหนึ่งหลัง และมีอาคารเรียนจำนวนสองหลัง เขตพื้นที่บริการของโรงเรียนบ้านชีทวนได้แก่ตำบลชีทวน หมู่ หนึ่ง หมู่ สอง และหมู่ สาม โรงเรียนบ้านชีทวนได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับทอง รางวัลโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยอย่างมีคุณภาพ ประเภทสถานศึกษา และครูผู้สอน รางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษา การใช้นวัตกรรมชุดฝึกทักษะของโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูด อ่าน เขียนภาษาไทย โดยเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ได้มีการวางแผน และทำความเข้าใจร่วมกันกับครูผู้สอนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก เพื่อทราบนโยบายในการพัฒนาและดำเนินการพัฒนานักเรียน ด้วยกิจกรรมสอนซ่อมเสริม สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ที่มีปัญหาการอ่านและเขียนไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด โดยเลือกนักเรียนจากการประเมินผลความสามารถในการอ่าน การเขียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก กลุ่มที่บกพร่องทางการเรียนรู้ มีผลการคัดกรองการอ่านในระดับปรับปรุง เพื่อพัฒนาให้นักเรียนกลุ่มดังกล่าว มีพัฒนาการทางด้านการอ่าน การเขียนภาษาไทยเพิ่มขึ้น การจัดการเรียนรู้โดยวิธีการ scaffolding แล้วนำมาวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ตามแนววิธี scaffolding และดำเนินการใช้ชุดฝึกทักษะการสอนสำหรับครูให้สอดคล้องแก่ผู้เรียนเป็นบุคคล โดยใช้ชุดฝึกทักษะตามรูปแบบที่กำหนด ประกอบด้วยชุดฝึกทักษะการสอนจำนวน สิบสาม ทักษะที่พัฒนาขึ้น ปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆ จากคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปใช้กับผู้เรียนโรงเรียนบ้านชีทวนจำนวน เก้า คน ทำการคัดกรองและจัดกลุ่มจากชุดกรองก่อนฝึก โดยคุณครูประจำชั้นหรือคุณครูอาสาสมัครสอนเสริม ใช้แบบฝึกทักษะชุดที่ หนึ่ง และ สอง แก่ผู้เรียน โดยมีคุณครูประจำชั้นและคุณครูอาสาสมัครสอนเสริม หลังจากนั้นนำมาประเมินผล ผลการประเมินพบว่า มีนักเรียนที่ผ่านการประเมินจำนวน หก คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบหกจุดหกเจ็ด และไม่ผ่านการประเมินจำนวน สาม คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบสามจุดสามสาม โดยนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์การประเมินจะต้องฝึกทำชุดฝึกทักษะชุดต่อไป และนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินจะต้องทบทวนชุดฝึกทักษะเดิม จนกว่าจะผ่านเกณฑ์แล้วค่อยฝึกทำชุดต่อไป